ถือว่าเป็นเจ้าภาพด้วยส่วนหนึ่งในวันนี้
ในขณะนี้นะครับได้ มีการดำเนิน
หลายๆที่ ก็ทำมาด้วยความเรียบร้อยด้วยความร่วมมือ
199 ต้นต่อไป บัดนี้ได้เวลาอัน
เกิดขึ้นกับประชาชนของเรา
หลายวัดได้มีการบูรณาการระหว่าง
การ บริจาค อุปถัมภ์จากหน่วยงาน
นะได้กันทุกคนไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ได้ ใจเย็นมันก็ได้หมด
พระครูวิบูลย์ศีลโสภิตเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงผู้เจริญสาโบ ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำเภอชัยบาดาล
ตรงนี้นะคะ
ใครปลูกอ่ะ
มันเป็นต้นกะเพราค่ะ
กะเพราอะไรกะเพรา ไข่เจียวเหรอ
นะครับเป็นสื่อกลางในการแจกจ่าย
ทำเบเกอรี่ ไม่ได้หมออะไรหมอลำแย หมอละมา
ท่านเจ้าคุณเปิดตัวที่โรงเรียนวินิต
แต่ที่จะก่อนจะให้กำลังใจตำรวจให้กำลังใจ
ขึ้นไม่ได้ครับ
เดี๋ยวที่บ้านมีผัดกะเพราไม่ยอม โหระพา
เดี๋ยวกำลังมา มาเจอแล้วนานี่ใครอ่ะ